จากเชียงรายไปดูที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะกองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามสืบทราบว่าจะมีกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบจึงจัดกำลังพลจากกองร้อยทหารพรานที่สามสองศูนย์หนึ่ง
แสนหนึ่ง แสนบน
และ สามสองศูนย์หก ออกลาดตระเวนบริเวณช่องทางบ้านป่ากุยตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ก่อนพบกลุ่มชายต้องสงสัย
เฝ้าอยู่ครับมีร้องร้องเฝ้าอยู่ มีมีคนเฝ้าอยู่ร้องกับอีกก้อนเฝ้า
สองถึงสาม คนแต่งกายคล้ายชาวบ้านแบกเป้ดัดแปลงสะพายหลังเดินเท้าเข้ามาตามเส้นทางธรรมชาติจึงแสดงตนเพื่อขอตรวจค้นทันทีที่อีกฝ่ายเห็นเจ้าหน้าที่ค่ะชายกลุ่มดังกล่าวก็ทิ้งเป้แล้ววิ่งเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเจ้าหน้าที่จึงเข้าปิดล้อมก่อนควบคุมตัวชายต้องสงสัยไว้ได้สองคน
โอเคครับเดี๋ยวถ่าย
จากการสอบถามชาวบ้านบ้านป่ากุยก็พบว่าไม่มีใครรู้จักชายทั้งสองคนนี้นะคะและเมื่อตรวจสอบเป้ดัดแปลงจำนวนสามใบที่ถูกทิ้งไว้ในสวนลิ้นจี่พบว่าข้างในบรรจุยาบ้าประมาณ สองแสน เม็ดจึงได้นำผู้ต้องหาและของกลางทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่อายเพื่อดำเนินคดีต่อไปค่ะ